หากความงามที่สร้างขึ้น ไม่ใช่เพียงรูปกาย ทว่าหมายถึงความงามที่ตาสัมผัสและใจสัมผัส ดังเช่นหัตถศิลป์ที่ล้ำค่า กาลเวลาสืบสานเรื่องราววัฒนธรรม ชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยใจรักของเหล่าผู้สร้างศูนย์หัตถกรรมทองลงหิน ภายใต้บริษัท บอนคราฟ จำกัด บริษัทบอนคราฟ จำกัด หัตถศิลป์ล้ำค่าด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
สวัสดีครับผมสมคิดด้วงเงินคณะกรรมการผู้ก่อตั้งบริษัทบอนคราฟจำกัด ก่อนที่จะมาเป็นบริษัทบอนคราฟนั้น ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีตระกูลเสียงสุวรรณและตระกูลหงจร มาเป็นผู้ฝึกงานในโรงงานของบริษัทสอสำราญไทยแลนด์จำกัด ได้ย้ายถิ่นฐานมาบุกเบิกที่ชุมชนประดิษฐ์โทรการ มีชาวชุมชนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครอบครัวทำหัตถกรรมทองลงหิน และมีชื่อเรียกกันในแถบนี้ว่า ชุมชนโรงช้อนบางบัว ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยแปดถึงสองพันห้าร้อยสิบ ตระกูลผมด้วงเงิน ได้เข้ามาทำอาชีพหัตถกรรมทองลงหิน และสำนักงานเขตจตุจักร ได้มาจัดตั้งชุมชนประดิษฐ์โทราการ สี่เจ็ดสี่เก้า ดำเนินการในนามศูนย์หัตถกรรมทองลงหินขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถือว่าเป็นโอกาสดีของผม ของชุมชนและของอาชีพเครื่องทองลงหิน ที่ได้รับการเลือกเป็นผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการบ่มเพาะวิสาหกิจจากศูนย์บ่มเพาะธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมทำให้ผมได้รับองค์ความรู้และแนวความคิดในการดำเนินธุรกิจจัดตั้งเป็นบริษัทบอนคราฟจำกัด
จากเรื่องราวอันยาวนานสืบเนื่องเรื่องหัตถกรรมทองลงหิน กาลเวลาที่สร้างสิ่งต่างๆ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนนั้นคือ ผลงานเครื่องทองที่สวยงามและมีคุณค่าอยู่เสมอ ซึ่งเกิดจากการผลิตโดยความประณีตที่มีใจรักที่จะสร้างงานอันเหมือนตัวแทนค่านิยมและวัฒนธรรมไทย ซึ่งกว่าที่ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นจะสำเร็จออกมาให้เชยชมกัน ต้องผ่านขบวนการขั้นตอนการผลิตหลายขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการผลิตเครื่องทองลงหิน หนึ่ง ใช้วัตถุดิบทองแดงและดีบุกในการทำเครื่องทองลงหิน นำโบดินที่แกะมาเป็นรูปแบบต่างๆตามที่เราต้องการ เททอง คือส่วนผสมระหว่างทองแดงและดีบุกที่ละลายแล้วลงโมดิน สอง การปั๊มลาย คือการนำชิ้นงานที่เทแล้วมาปั๊มให้เป็นลวดลายต่างๆตามแบบที่ต้องการ ตัดส่วนเกินของชิ้นงานออกให้เป็นรูปช้อน ส้อม มีด นำหินและปัดลูกทรายเป็นการตกแต่งชิ้นงานขั้นแรก สาม ลงน้ำ คือการนำชิ้นงานมาเผาไฟ และใส่ลงไปในน้ำเพื่อให้ชิ้นงานมีความเหนียวไม่เปราะแตกหักง่าย การขึ้นรูปให้เป็นช้อน ส้อม และการตัดซี่ส้อม สี่ การย้ำลายของการดัดด้ามชิ้นงานให้ตรง การแหย่ซี่ส้อมด้วยหินไฟ ต้องใช้ความชำนาญของช่าง ห้า การตรวจสอบและขัดแต่งเพื่อให้เกิดเงา อาจทำลวดลายโดยใช้วัตถุอื่นมาประกอบที่ด้าม เช่น ไม้ โดยการประกอบไม้ การเจาะไม้เข้าด้าม การตัดหมุด และการตอกยึดหมุด เพื่อให้เข้าด้ามไม้ การปัดลูกทรายและขัดเงา เป็นการตกแต่งชิ้นงานลำดับสุดท้าย และการเช็ดก่อนใส่ถุง เป็นการตรวจคุณภาพชิ้นงานก่อนส่งสินค้า ด้วยความประณีตสวยงาม ทำให้เครื่องทองลงหินของที่นี่ได้รับรางวัลมากมาย ดังเช่น รางวัลเชิดชูครูช่าง รางวัลสุดยอดโอท็อปห้าดาว สินค้าเครื่องทองลงหินยังได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และผ่านการตรวจสอบคุณภาพทางโภชนาการจากนักวิชาการ
สำหรับผมแล้ว เหตุผลที่ตั้งบริษัทBRONZECRAFT ขึ้นมาเพราะผมเชื่อว่าการทำหัตถกรรมทองลงหิน ภายใต้บริษัทBRONZECRAFT จำกัด และผลิตโดยกลุ่มชุมชนประดิษฐ์โทรการแห่งนี้ ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้ชุมชน ยังเป็นการส่งเสริมอาชีพที่บริสุทธิ์เป็นอาชีพไม่เบียดเบียนสัตว์และมนุษย์ด้วยกัน เพราะวัตถุดิบที่ใช้ล้วนแต่ไม่มีชีวิต และเป็นของรีไซเคิลทั้งสิ้น การสร้างชิ้นงานแต่ละชิ้นเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบสานยาวนาน จากรุ่นสู่รุ่น ด้วยใจรักและบริสุทธิ์ งานฝีมือในแต่ละชิ้น สร้างคุณค่า ความงามที่น่าหลงไหล ผมเอง อยากรักษาอาชีพหัตถกรรมทองลงหินนี้ เพื่อให้วัฒนธรรมของไทยได้สืบทอด ต่อไปเพื่อประเทศชาติ เพื่อในหลวงของชาวไทยครับ